อ่า มีครบหมด กินข้าวกันครับกินข้าว อย่างไก่หนึ่งพักสมพัก มีครบหมด
นี่ใบอุ่นเด้อใครดู
อันนี้
นั่นน่ะ
โอเคนะ
ยุเรากินแบบไอออกนะไม่ออกนะ
อ๋องสกัดตัวไหนนะ
อืมเจียว
เกี่ยวน้ำยาป่ะ
เจียวปลาร้าเยี่ยมดู อืม เดี๋ยว
เนี่ยนี่อ้วนเอาอยู่ไหม
อืมไม่เอา
ไม่เอานะ
นิดนึงไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ แตะไม่ได้เลย
โดนอาหาร ผักกระโดน กินกับก้อยปลา
เอ็มหนึ่งลวกห่อ
ลาบปลา
เออ ลวกน้องก็คือ
ลังคุณเถื่อ
อืมบางปุ๋ยทัน
อืม
บางปุ๋ยเทียม
เป็นล้วนไก่
จะนกโอ้ยเทียมโมเว้ยนะ
กินหัวลง
อืม
กี่ซีเกียผมกินนู่ ลวกเจียวเออ
ยอดฟักทอง แกงใส่หน่อไม้ หน่อไม้สด
ทำเหรอตีทำหรอก
อืม เออนั่น
กำลังมันเองที่รู้ว่า
เน้นยกที่เหรอ อืม
ส่วนเนี่ยงานไม่ไม่เสร็จไม่ได้กลับบ้านนะเนาะ
งานเสร็จเมื่อไหร่
อืม
เช้าลุกขึ้นมาอาบน้ำตั้งแต่เช้า
เอามานอนนี่เหรอหรือว่ามา
นอนนู่นเลย มาอาบน้ำ
อ๋อมาน้ำก็กลับไปอีก
กลับไปอีก
บ้านเราเห็ดโคนมันไม่ค่อยออกอ่ะไม่อ้วน
ไม่มีแล้ว
มันพื้นที่มันไม่นั่นเนาะนะ
จ้ะ
ไม่มีป่าในบ้านเจ้า
ป่าก็ไม่มีมีแต่ทุ่งนา
ถ้า ถ้าแดดนั้นน่ะบางทีอะตามคันคันนาอะไรมันมันออก
ไม่มี
ไม่มี หายากหากินไม่ได้แล้ว
อืม
แต่ก่อน
อ่าแสง
แค่นี้มีเพื่อนเล่นอืม
กลับยัง
คิวกลับแล้ว
กลับแล้วบอก
คิวกลับอืมเมื่อวาน หนู
มาเล่นมาเล่นเหรอ
มาเล่น
<laughs> ไม่ได้ไปหาแก
หนูกินข้าวแล้ว
ยายกินข้าวอยู่ ไม่มีเพื่อนเล่นมันก็มา
อืม
ถ้ามีเพื่อนมันก็ไม่มา
กินข้าวไว้
หนูแจ้งกินข้าวยัง
มามา พอแล้วพอแล้ว
อ่าน้อยแค่
หวานเนาะแล้วคิด
นึกว่าจะเอ็ดบาย
อ่าเดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ แซ่บหลายครับพี่น้องกินข้าวยามมื้อเช้าสวัสดีครับ